ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 มีการแพร่ระบาดในวงกว้างและต่อเนื่อง โรงเรียนวิจิตราพิทยา สหวิทยาเขตวารินชำราบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 โดยท่านผู้อำนวยการอภิชาติทองแจ่ม และรองผู้อำนวยการทั้งสองท่าน ร่วมกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน และคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการปฏิบัติ และดำเนินการตามมาตรการการเฝ้าระวังของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามบริบทของโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนวิจิตราพิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนทั้งสิ้น 27 ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน 821 คน จัดการเรียนการสอนรูปแบบผสมผสาน มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยโรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบสลับวัน ตามเลขที่แบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่ม A เป็นนักเรียนเลขที่คี่ และกลุ่ม B คือนักเรียนเลขที่คู่ เมื่อนักเรียนกลุ่ม A มาเรียนในรูปแบบออนไซต์ที่โรงเรียน นักเรียนกลุ่ม B จะเรียนในรูปแบบออนไลน์ที่บ้าน เช่น กลุ่มนักเรียนที่เรียนออนไซต์ที่โรงเรียน จะได้เรียนทุกวิชาตามตารางเรียนปกติ ในวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ กลุ่มนักเรียนที่เรียนออนไลน์ที่บ้าน ในวันอังคาร และพฤหัสบดี ครูผู้สอนจะจัดการเรียนรู้ตามธรรมชาติของรายวิชา ผ่านการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย กลุ่มนักเรียนที่เรียนออนไลน์ที่บ้าน ในวันอังคาร และวันพฤหัสบดี ครูผู้สอนจะจัดการเรียนรู้ตามธรรมชาติของรายวิชา ผ่านการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย สถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกล ผ่านดาวเทียม Distance Learning Television Station การจัดการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Google Suite Facebook Line หรืออื่นๆตามความเหมาะสม โดยจัดการเรียนรู้สลับกันตามรูปแบบ New Normal สร้างการเรียนรู้สู่ความปกติใหม่ ของโรงเรียนวิจิตราพิทยา ที่คำนึงถึงการเข้าถึงการเรียนการสอนของนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม ทั้งนี้ นักเรียนและผู้ปกครองสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการจัดรูปแบบการสอน และมาตรการปฏิบัติในการเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาของโรงเรียนวิจิตราพิทยาได้ที่ www.vichitra.ac.th หรือ Facebook Fanpage โรงเรียนวิจิตราพิทยา โรงเรียนวิจิตราพิทยาได้กำหนดมาตรการการปฏิบัติเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยปฏิบัติตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข 6 ประการ ประกอบด้วย 1. คัดกรอง ผู้ที่จะเข้ามาในโรงเรียนจะต้องผ่านการคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย 2. สวมหน้ากาก ทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน 3. ล้างมือ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำ หรือใช้แอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ 4. เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล อย่างน้อย 1-2 เมตร รวมถึงจัดเว้นระยะห่างระหว่างสถานที่ 5. ทำความสะอาด ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ บริเวณต่างๆ โดยเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของโต๊ะ เก้าอี้ วัสดุอุปกรณ์ ก่อนเข้าห้องเรียน ช่วงพักกลางวัน และหลังเลิกเรียนทุกวัน 6. ลดแออัด ลดระยะเวลาการทำกิจกรรมให้น้อยลงเท่าที่จำเป็น เหลื่อมเวลาการทำกิจกรรม และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมรวมตัวกันเป็นกลุ่มแออัด โรงเรียนวิจิตราพิทยาได้ตระหนักถึงสถานการณ์ดังกล่าว และคำนึงถึงความปลอดภัยด้านสุขภาพของนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และผู้ที่มาติดต่อโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19